สวัสดีครับ ผมนายเดมอน มาต่อกับอีกตัวละครนะครับ ที่สำหรับผู้เล่นที่เริ่มตั้งแต่เกมเปิด น่าจะมีติด ID กันอยู่บ้าง นั่นก็คือ Aya Kujyou Aya Kujyou นะครับ ตัวละครระดับ SSR ตำแหน่ง Striker ใช้หุ่นประเภทเกราะหนัก วิธีได้เธอมามีทางเดียวก็คือเปิดตู้กาชาครับ ตอนเกมนี้เปิดเธอจะมีตู้ของตัวเอง แค่นั้นยังไม่พอครับ เธอยังไปอยู่ในตู้ของลินด้วย และหลังจากนี้น่าจะอยู่กับอีกหลายตู้ ซึ่งเธอเป็นตัวละครระดับ SSR ที่หลายคนบอกว่าเธอค่อนข้างไม่สมตำแหน่ง SSR เท่าไหร่ เพราะเธอดันเปิดตัวมาพร้อมกับลินและต่อด้วยเทเซีย ทำให้คนนั้นมองข้ามเธอไป หรือไม่ก็ได้มาก็ไม่ปั้นครับ แต่สำหรับผมเธอก็คือแม่บ้านแม่เรือนคนหนึ่งเลยครับ มาดู skill ของเธอกัน skill ที่ 1 Active Skill โจมตีด้านหน้าทำ damage เป็นวงกว้าง และเพิ่ม damage ให้ตัวเอง 10% 10 วินาที skill ที่ 2 เพิ่มโจมตีให้ตัวเอง skill ที่ 3 โจมตีปกติมีโอกาสเพิ่ม Critical Rate ให้ตัวเอง 15 วินาที skill ที่ 4 เมื่อโจมตีติด Critical เพิ่ม Recharge Rate ให้ตัวเอง 20 วินาที เมื่อค่าสัมพันธ์ระดับ 10 และใช้แหวนเพิ่มค่า Critical Damage ให้ 20%มาดูหุ่นเธอบ้างครับ หุ่นของเธอจัดว่าเป็นตัวที่หาง่ายมากๆตัวหนึ่งเลยครับ จากกิจกรรม Shadow of Kobolo นะครับ ซึ่งลงได้ไม่จำกัดตราบที่ไม่ได้ล้างตู้เธอ แต่เมื่อล้างตู้เธอแล้วก็ยังลงได้ 10 ครั้งต่อวัน ทำให้ง่ายต่อการฟาร์มชิ้นส่วนอย่างมากครับ ด้าน build ของคุโจนะครับ อย่างที่หลายคนว่า เธอนั้นด้านการทำ damage ไม่อลังการเท่ากับลินและเทเซีย เพราะงั้นผมแนะนำว่าให้ build เธอเป็นแท้งแทนครับ เธอเป็น Striker ที่ damage ค่อนข้างแรงอยู่แล้วครับ อีกทั้งเธอเป็นหุ่นประเภทเกราะหนัก จึงเหมาะกับการเป็นแท้งมากกว่า แม้จะไม่มี skill support ด้านนี้เลยก็ตาม โอเคครับ เรามาดูเธอลงสนามกันดีกว่าจะได้เข้าใจเธอมากขึ้น
アイテム発見です。一戦。
อย่างที่เห็นครับ เธอเป็นหุ่นที่เหมาะกับการเก็บกวาดอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีธรรมดาที่ปัดกวาดศัตรูถอยไปเรื่อยๆ แล้วก็ทำอะไรไม่ได้ แล้วก็ skill โจมตีหมู่ ทำให้สำหรับด่านที่มีศัตรูเยอะๆนะครับ เหมาะกับการนำเธอมาลุยมาก ส่วนอีกสาเหตุหนึ่งก็คืออาวุธของเธอมีความพิเศษครับ อาวุธของเธอนะครับมีค่าช็อคและค่าเจาะทะลุเต็ม โดยค่าช็อคเนี่ยจะทำให้ศัตรูชะงักเมื่อโดนโจมตี ส่วนค่าเจาะทะลุก็คือต่อให้ศัตรูมาเป็นหมู่ก็โดนโจมตีทั้งกลุ่มครับ และเมื่อหุ่นเธอครบเซตนะครับ เวลาฟันออกไปจะฟันพร้อมกัน 2 ครั้ง ทำให้ศัตรูแทบไม่มีจังหวะได้ตีกลับ แถมระยะก็ยังกว้างด้วยคือด้านบน ด้านล่าง แล้วก็ด้านหน้าตัวเอง แล้วก็ด้วยหุ่นตัวนี้นะครับเป็นประเภทเกราะหนักทำให้การโจมตีใดๆก็ไม่ทำให้เธอสะดุด และเหตุนี้เองครับผมจึงมองเธอว่าเป็นแม่บ้านแม่เรือน ปัดกวาดศัตรูได้อย่างใสสะอาด ใครมีแต่ไม่ได้ใช้นะครับ ผมแนะนำให้ลองมาเล่นดู สุดท้ายนี้นะครับ หากชอบกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ขอบคุณครับ